One two three four.
โดนฆ่าด้วยควันทีละนิดน้อยนิด หายใจเข้าไปทีละนิดน้อยนิด โอโอละนอเจ้าอากาศพิษทีละนิดทีละน้อยเราค่อยๆสูดเข้าไป จากวันนั้นบรรยากาศแสนสดใสรื่นเริงใจ มาวันนี้ที่แห่งใดฝุ่นกระจายล้อมรอบทั้งนั้น แต่ละวันล่วงเลยไปอาจละเลยสิ่งสำคัญ หากแต่เราร่วมมือกันยันมาเริ่มต้นใหม่ ปรับพฤติกรรมทีละนิดน้อยนิด เปลี่ยนการกระทำทีละนิดน้อยนิด หวังให้ดีขึ้นนะคุณภาพชีวิตทีละนิดทีละน้อยเราค่อยๆเปลี่ยนกันไป ปลูกต้นไม้ให้สูงใหญ่เป่าควันพิษไล่เหล่าภัยยานพาหนะไอเสียวันรวมกันช่วยลดใช้ให้ความรู้เราประชาเราครอบครัวให้เข้าใจ ช่วยกันร่วมแก้ไขไปในทางที่ดี ในวันนี้บรรยากาศค่อยๆสานรื่นเริงใจ ไม่ว่าหันมองทางใดฝุ่นกระจายลดลงทั้งนั้น แต่ละวันผ่านผ่านไปไม่เคยลืมสิ่งสำคัญ พวกเราร่วมมือกันค่อยๆก้าวต่อไป เมืองที่ห้อมรอบด้วยควันตอนนี้กำลังกลับกลายฝุ่น พี เอ็ม ทั่วประเทศตอนนี้กำลังสลายเราพวกพ้องด้วยสองมือเรานั้นจะทำลายปัญหาฝุ่นควันทั้งหลายให้ลดลงจนสิ้นไป
ลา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 ควันรถยนต์ควันบุหรี่ ลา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 ควันธูปควันโรงงาน
ลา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 
ให้เรื่องดีดีได้พบผ่าน
ลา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 คงต้องลาควันลาลา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย